สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะยาจะมาแนะนำอโกนิมาอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือโชคมงคลค่ะ โชคมงคลนะคะ จะมีความโดดเด่นอยู่ที่ใบค่ะ ใบค่อนข้างเรียวนะคะลำต้นนี่นะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ สวยมากๆ ไปจนถึงก้านหลังใบเห็นไหมคะทุกคนจะเป็นก้านสีชมพู ตั้งแต่ลำต้นนะคะ ยันก้านเลยนะคะ เมื่ออยู่ด้านหน้าจะเป็นสีชมพูเข้มอยู่ตรงกลางนะคะ เป็นริ้วเหมือนกระดูกค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ส่วนใบจะเป็นพื้นออกสีชมพูปนเหลืองนะคะ แล้วก็มีเขียวแทรกค่ะทุกคนเห็นไหมคะโหความโดดเด่นอยู่ที่ใบค่ะอโกนิมาสมแล้วค่ะที่เรียกว่าราชินีแห่งไม้ใบจริงๆค่ะทุกคน วันนี้อยากจะมาบอกเทคนิคค่ะทุกคน นั่นก็คือการทำให้ยอดเขาเกิดไวๆค่ะ วันนี้นะคะยาได้ใส่ไปแล้วประมาณจริงๆยาใส่ไป2รอบแล้วนะคะทุกคนปรากฏว่าออกหน่อเร็วมากค่ะยาเพิ่งขยายได้ไม่นานนะคะ ดังนั้นนะคะใครที่ปลูกอโกนิมาอยู่นะคะ ลองใช้ปุ๋ยสูตรนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าเปลือกหอยแมงภู่นะคะ เพื่อเพิ่มแคลเซียมนะคะ ให้กับต้นไม้ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่ เห็นไหมคะจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นรูปหอยแมงภู่นะคะ ทุกคนเขาจะมีแคลเซียมที่สูงมากๆเลยนะคะ บางทีเราจะใช้ในการรองก้นหลุมนะคะ จะเป็นปุ๋ยนะคะ ในการเจริญเติบโตเพราะทั้งบำรุงรากลำต้นใบให้แข็งแรงเลยค่ะ ใช้กับไม้ดอกไม้ประดับได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะไปผสมที่จะพ่นก็ได้นะคะ ทุกคน และถ้ายิ่งเพิ่มให้มีความเข้มข้นมากขึ้น เราก็จะเพิ่มในเรื่องของปุ๋ยคอกหรือไม่ก็ไข่ผสมลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็บำรุงบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ หอยทากก็หายไป มดที่อยู่ในกระถางก็ไม่มีนะคะ ทุกคนสามารถกำจัดเชื้อราได้อีกด้วยค่ะบำรุงต้นไม้ในกระถางได้ดีจริงๆค่ะเดี๋ยวยาให้ดูนะคะเดี๋ยวยาให้ดูนะคะทุกคน เขาจะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยาให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะเขาจะเป็นผงขาวๆแบบนี้ทำไมหอแมงภู่ถึงเป็นผงขาวๆแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเขาจะเอาไปเผาค่ะทุกคนพอเผาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทุบๆให้ละเอียดหรือว่าบดให้ละเอียดก็จะกลายเป็นผงแบบนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะนำนี่ค่ะนำมาโรยนะคะ ข้างๆกระถางเลยนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะทุกคน นี่ให้โรยข้างๆกระถางให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำลงไปค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะเป็นปุ๋ยบำรุงอย่างดี และทำให้นะคะ เกิดหน่อเร็วมากๆนะคะฆ่าเชื้อราในวัสดุปลูกนะคะทำให้ต้นไม้มีแคลเซียม ต้นไม้แข็งแรงสีสดใสสีชัดมากๆ และมีหน่อให้เราได้ขยายได้เร็วมากๆเลยค่ะ ใครที่ปลูกอโกนิมาอยู่นะคะ จะเป็นชนิดไหนก็ได้ให้ใช้เลยนะคะ นี่ค่ะโรยรากนะคะ อีกต้นหนึ่งยาก็จะใส่ไปเหมือนกันค่ะ นี่นะคะทุกคนก็โรยลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะทุกคน ต้นไม้ทุกชนิดนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถนำไปโรยต้นไม้ได้เลย อันนี้เสน่ห์จันแดงนะคะ นี่ยาชำด้วยลำต้นนะคะ ได้หน่อใหม่สวยมากๆ ยาก็จะใส่เหมือนกันค่ะ สามารถใช้ได้ในทุกอันเลยนะคะ ทุกคนไม้ประดับทุกชนิด ทั้งบอนทั้งไม้ประดับ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับทั้งไม้ใบนะคะ ทุกๆอย่างว่านนะคะ ทั้งไม้แดดไม้ร่มไม้กระถางหรือต้นไม้นะคะ ที่เราปลูกไม้ผลได้หมดเลยค่ะ ใครสนใจก็ลองไปนำหามาใส่ต้นไม้ได้นะคะ หากต้นไม้ตัวเองนี่นะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่าทดลองเลย ต้นไม้ที่เหลืองๆแล้วไม่ค่อยแตกยอดแล้วก็ต้นดูเหลืองไม่เขียวนะคะ ไม่เขียวไม่ คือไม่เขียวชอุ่มแล้วก็ไม่สดใสนะคะ ให้ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่เกิน1อาทิตย์บอกเลยสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราจะเห็นผลทันตาจริงๆค่ะ ใครที่มีปัญหานี้อยู่ก็ลองไปใช้ดูนะคะ ทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน